สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสึนามิ ดิฉันนางสาว Benjawan Aueangsatja ชั้นม หกทับสิบเอ็ด เลขที่ สาม ฝรั่งเศส
ดิฉันนางสาวอนุสรา สุนิสุข ม หกทับสิบเอ็ด เลขที่ สิบสอง ฝรั่งเศส ในรายวิชาเหตุการณ์ปัจจุบัน
เสนอคุณครูสุทธิพล ทองเทียม สึนามิมาจากภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าคลื่นท่าเรือ ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะบริเวณท่าเรือของประเทศญี่ปุ่น มักจะเจอคลื่นประเภทนี้อยู่บ่อยครั้ง และต่อมาชื่อนี้ก็ถูกนำไปเรียกอย่างแพร่หลาย สิ่งที่ทำให้คลื่นสึนามิแตกต่างและเป็นคลื่นที่อันตรายกว่าคลื่นในทะเลทั่วไปก็คือ คลื่นสึนามิเป็นคลื่นน้ำขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นจากแรงสั่นสะเทือน ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวใต้ท้องทะเล ทำให้พื้นของทะเลมีการยกขึ้น ลง การเคลื่อนตัวของเปลือกโลก ภูเขาไฟใต้ทะเลระเบิด อุกกาบาต หรือวัตถุขนาดใหญ่ตกลงในทะเล และอื่นๆที่สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนขนาดใหญ่ในทะเลได้ ซึ่งเมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้น จะทำให้เกิดคลื่นยักษ์ที่พร้อมจะกวาดทุกสิ่งให้ราบเป็นหน้ากลองเลยล่ะค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่หน่วยงานบรรเทาภัยพิบัติแห่งชาติอินโดนีเซีย ได้มีการโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์ แสดงให้เห็นถึงความเสียหายของอาคารบ้านเรือนที่ตั้งอยู่บริเวณชายหาดช่องแคบซุนดา ซึ่งเชื่อมระหว่างทะเลชวากับมหาสมุทรอินเดียของอินโดนีเซีย หลังถูกคลื่นยักษ์สึนามิขนาด ยี่สิบ เมตรพัดถล่มขณะที่รถยนต์หลายคันต้องจมอยู่ใต้กระแสน้ำ ภัยพิบัติครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว สี่สิบสาม คนได้รับบาดเจ็บ ห้าร้อยแปดสิบสี่ คน และยังสูญหายอีก สอง คน โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยพบร่างผู้เสียชีวิต พื้นที่ปันเดอกลัง เซาลัมบุง และเซอรัง และเร่งนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้ว ด้านสำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่า ออยสไตน์ลุนแอนเดอร์สัน ช่างภาพชาวนอร์เวย์ ซึ่งเดินทางไปพักผ่อนที่ชายหาดอันเยอร์ในชวาตะวันตกให้สัมภาษณ์ว่าขณะที่กำลังถ่ายภาพภูเขาไฟอานักกราตาเตาที่ระเบิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาจู่ๆก็มีคลื่นยักษ์ซัดเข้าหาฝั่ง เขาจึงรีบวิ่งหนีเข้าไปในโรงแรมและปลุกสมาชิกของครอบครัว และเมื่อมองจากหน้าต่างห้องพักก็เห็นคลื่นยักษ์ระลอกสองซึ่งใหญ่กว่าระลอกแรกซัดเข้าหาฝั่งผ่าโรงแรมเข้าท่วมรถยนต์บนท้องถนน นักท่องเที่ยวคนดังกล่าวและแขกที่พักในโรงแรมคนอื่นๆจึงรีบหนีขึ้นไปบนภูเขาที่อยู่ใกล้ๆพร้อมกับระบุว่าก่อนจะเกิดคลื่นยักษ์สึนามิภูเขาไฟอนักกรากาเตาไม่มีการปะทุใดๆ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ทางการอินโดนีเซียกำลังหาสาเหตุว่าการเกิดสึนามิครั้งนี้เกิดจากภูเขาไฟอนักกราตาเตาหรือไม่ ขณะที่เจส ฟินิกซ์ นักภูเขาไฟวิทยาอธิบายว่าเมื่อภูเขาไฟระเบิดหินหนืดแมกมาจะผลักพื้นดินออกและก็เคลื่อนย้ายทำลายหินที่แข็งตัวใต้พิภพซึ่งทำให้เกิดดินถล่มได้และเนื่องจากมีบางส่วนของภูเขาไฟกรากาเตาจมอยู่ใต้น้ำเมื่อเกิดเหตุดินถล่มใต้ทะเลก็อาจจะทำให้เกิดสึนามิขึ้นได้เช่นเดียวกัน อินโดนีเซียตั้งอยู่บนวงแหวนแห่งไฟจึงเกิดแผ่นดินไหวและสึนามิขึ้นบ่อยครั้งเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงทางตอนกลางของเกาะสุลาเวสีทำให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิพัดถล่มเมืองปาลูได้รับความเสียหายอย่างหนัก
สัญญาณเตือนก่อนเกิดสึนามิ ก่อนเกิดสึนามิจะเกิดแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดศูนย์ ริกเตอร์ขึ้นไป โดยมีจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวใต้พื้นทะเล หรือบริเวณใกล้ชายฝั่งทะเล แต่ในบางครั้งไม่เกิดแผ่นดินไหวอาจเป็นเพราะสาเหตุของสึนามิมาจากแผ่นดินถล่มหรืออุกกาบาตตกลงในทะเล ระดับน้ำในทะเลลดลงอย่างรวดเร็วและผิดปกติ ปกติแล้วน้ำในทะเลจะใช้เวลาในการลดระดับจากฝั่ง หกสิบ เมตรใช้เวลา หก ชั่วโมง แต่หากมีคลื่นสึนามิ น้ำอาจจะลดระดับจากฝั่ง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตร ในระยะเวลาแค่หนึ่งนาที สันเขื่อนเป็นกำแพงขนาดใหญ่ ปกติแล้วคลื่นในทะเลจะมีลักษณะไม่ต่อเนื่องเป็นกำแพงยาว มีระยะห่างแต่ละคลื่นประมาณ สี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร เมื่อกระทบฝั่งแล้วจะสลายไป แต่คลื่นสึนามิจะมีลักษณะเป็นกำแพงขนาดใหญ่ ยิ่งเข้าใกล้ฝั่งจะยิ่งสูงและแรง
สัตว์มีพฤติกรรมผิดไปจากปกติ ซึ่งปกติแล้วสัตว์ทุกชนิดจะมีคลื่นการรับรู้ที่ดีกว่าคน ดังนั้นก่อนเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว น้ำท่วม หรือสึนามิ สัตว์บางชนิดจะเกิดอาการกระวนกระวาย ส่งเสียงร้องเป็นระยะเวลานาน หรือปลาในทะเลลึกว่ายมาในเขตน้ำตื้น มีปลาตายเป็นจำนวนมาก เป็นต้น
กรณีที่อยู่บนฝั่ง ให้หนีขึ้นที่สูง หากรู้ว่าเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง หรือได้รับสัญญาณเตือนภัย ให้รีบหนีขึ้นที่สูงและเฝ้าดูสถานการณ์อย่างน้อย สามสิบ นาที จนแน่ใจว่าปลอดภัย อย่าหยุดนิ่งหรืออยู่กับที่หรือรอดูสึนามิเข้าฝั่ง เนื่องจากคลื่นจะมาเร็วมาก หากวิ่งหนีไม่ทัน อาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้ หยิบเอาเฉพาะสิ่งของที่จำเป็น หลังจากได้ยินสัญญาณเตือน ให้หยิบเฉพาะสิ่งของที่จำเป็นในการอพยพ เช่น กระเป๋าเงิน โทรศัพท์มือถือ ชุดปฐมพยาบาล อาหารและน้ำ ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง